จะไหวพังไหมพังไหม
พังพังขนาดไหน ไม่พังแม่ยังสวยอยู่เลย
อ๋อเหรอคะ
เขาพยายามกดแม่แล้ว
พังแค่ไหนก็สวย
เดี๋ยวต้องไปดูต้องไปดู
มัน
เออ
ว่าพังสุดพังสุดมันเบอร์ไหน
มีมากกว่านี้เหรอ อืม
เออ
ทำไมถึงยอมพังขนาดนั้น
ค่ะ ก็ตามบทตามบทอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอืมจริงๆมีมีแบบว่าไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความพังนี้ไหมคะ
เหนื่อยไหม
อ๋อไม่ต้องศึกษาแล้วบางจริงๆวันวันพังในชีวิตเราก็มี
ต้องแบบ
เออ
เราก็มีเออเราก็มีจุดที่แบบว่านะปล่อยไหล
วันของเรา
อืม
ปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะ
อืมอืม
กับบทกับบทเรื่องนี้มันจอยมันสนุกยังไงที่เราถึงแบบกระโจนไปเล่นยอมทำขนาดนี้
เออก็จริงๆต้องบอกว่าด้วยวัยอ่ะมันหาบทที่เรารู้สึกว่าเราแบบเราเข้าไปแตะแล้วรู้สึกว่าเออมันมันใช่เลยอะค่อนข้างค่อนข้างจะยากอยู่แล้วอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะก็พอดีว่าเออพี่มุกก็ติดต่อมาแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังลองอ่านดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันพอจะแบบเป็นไปได้นะอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นแบบเรื่องชีวิตคู่เรื่องแบบอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเออมันมันแบบมันไม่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 ฝืนอะไรเงี้ย
เปิดอ่านบทปุ๊บแล้วเราชูดเลยไหมพี่ชม
คือจริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ได้ยินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างสนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นก็ติดเรื่องท้องอยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็น
มี มีหลายซีนในเรื่องไหมที่บอกว่ามันปล่อยจอยแล้วมันตรงกับชีวิตจริงเราเลยอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ชมว่าน่าจะโดนกับชีวิตหลายๆคนค่ะไม่ใช่แค่ชีวิตชม
อืม
เออ
เออมันแบบมันต้องโดนไม่ว่าเนี่ยจะมุมมุมใดมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเคยมีความรักนะต้องต้องอืมต้องต้อง
อืม
อันนี้ในรอบกี่ปีคะแม่มองสำหรับการ
กับการเล่นภาพยนตร์
ภาพยนตร์
เออเรื่องล่าสุดก็ไดรี่ตุซี่เนาะก็ตอนนั้นลูกก็สองขวบ
อืม
พี่สายวิภาสองขวบค่ะ
อ่า กี่ปีแล้วนะ
กี่ปีแล้วตอนนี้ลูกกำลังจะหกขวบสามสิบปีแล้วค่ะ
ก็ก็นานเลยนะ
สี่สี่ปีสี่ปี
อ๋อ มันต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานมันจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออมันเหมือนกับว่าชมพอชมหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมามันก็เหมือนเราก็เป็นเราตัวเราเองอะเราก็โตขึ้น energy ข้างในเราอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ได้ไม่ได้เหมือนตอนที่เราแบบอุ๊ยออกมาทำงานทุกวันออกมาทำงานทุกวันอะไรเงี้ยมันแต่ชมว่ามันเป็นพลังงานมันเป็นพลังงานที่ดีนะแล้วชมก็มาโดยที่ไม่ได้คิดว่าอะไรมันจะต้องเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมก็คือมาสัมผัสเอาข้างหน้าแล้วก็แบบเปิดรับอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอ่า
alert
บรรยากาศมันยังเหมือนเดิมไหมคะในในในกองถ่าย
มันก็คงไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าอาจจะไม่ใช่กองที่ชมแบบว่าคุ้นเคยอะไรเงี้ยชมก็อยู่วงการมานานนะเอาจริงๆก็คือส่วนมากเราก็จะถ่ายละครใช่ไหมคะถ้าเรากลับไปกองละครตอนนี้ก็คิดว่าก็คนเดิมๆที่เราเคยเจอก็อาจจะมีไปบ้างแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยอันนี้
ไปบ้างแล้ว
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 ไปทำอย่างอื่น
ไปทำอย่างอื่น
ไปทาง
ไป
อะไรเงี้ย
อื่น
เออ
ส่วนอันนี้มันเป็นมันก็คือเป็นหนังก็คือเป็นเหมือนเราที่เราไม่ค่อยจะได้คุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่ไม่ใช่สายหนังอะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบว่าก็เหมือนเป็นเด็กๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีเริ่มมีคนยกมือไหว้เรามากขึ้น
อืม
โอ้
เวลาเราเดินเข้ากองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น feel นั้นใช่
แต่เรื่องนี้ก็ทำให้แฟนๆพี่ชมหายคิดถึงไงกับการกลับมาแสดงอีกครั้ง
ค่ะก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันค่ะคิดถึงเห็นที่คิดถึงตัวเองในแบบ
อืม
งานแสดงของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
อย่างไว้
แล้วพอ
เหมือนเหมือนแต่ละครั้งที่กลับมาก็คือจะเห็นบทบาทของพี่ชมแบบว่า
ป
เหมือนเปลี่ยนไปัเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ง
ค่ะ ก็ ก็หวังว่าอันนี้จะปังนะคะฝาก
<laughs> เพราะเราพยายามเลือกสิ่งที่เราแบบว่าอยากจะทำอยากจะลองด้วยใช่ไหมพี่ชม
ท้าทายตัวเองไหมคะ
จริงๆชมจะบอกว่าไม่ได้เลือกก็ไม่ใช่แต่จริงๆต้องบอกว่า มันเป็นโอกาสมากกว่าชมคงไม่สามารถไปแบบว่า เหมือนเข้าไป search หาไหนดูซิมีอะไรฉันเล่นบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันก็ต้องต้องบอกว่าต้องต้องขอบคุณพี่มุกมากกว่าที่ เออที่นึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างวัยที่โตขึ้นมันทำให้เรื่องของการเลือกรับบทรับงานมันมันเปลี่ยนไปด้วยไหมฮะพี่ชมวิธีการ
มันก็แน่นอนแหละจริงๆชมว่าไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันตรงกับตัวเรานะแต่ว่า เอ่อ ด้วยความที่ชมว่า ในตลาดอะไรเงี้ยเรื่องส่วนมากมันก็คงเป็นเรื่องของ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องคู่รักเรื่องอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องของคนอีกวัยหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็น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 ธรรมชาติที่เราก็ต้องเข้าใจเนาะของของวงการบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะชมว่าจริงๆมันก็เหมือนกันทุกๆที่แหละ
อืม อืม
พอแบบ อายุเรามันถึงจุดหนึ่งชีวิตเราประสบการณ์ในชีวิตเรา ภูมิที่อยู่บนหน้าเราอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบว่ามันก็จะเป็นข้อจำกัดว่าเอ้ยเราจะไปทำอะไรที่มันแบบฝืนกับข้างในเรามากๆเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เวลา
อืม อืม
มันมีบทที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราซิงค์ได้อะไรเงี้ยมันก็ เออดีค่ะ
อืม พอ พอหนังเรื่องนี้มันยิ่งส่งผลให้การแบบคิดถึงการเล่นละครหรืออะไรอย่างงี้ของแม่ไหมคะ จะได้กลับมาได้เห็นอีกไหมแม่
กลับมางานแสดง
คนอยากเห็น
อืม
ก็ชมว่านานนานๆทีชมว่าจังหวะแบบเนี้ยน่าน่าจะกำลังดีอย่างที่บอกว่าเหมือนเราไปทำอะไรไปใช้ชีวิตไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็พอเรากลับมาตรงเนี้ยชมชม all in เลยเออชมชม
อืม
all in ชมรู้ว่าเออชมเทคิวให้กับตรงนี้นะ ชมชมให้แล้วแล้วชมก็คือจะให้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสัดส่วนที่มันแบบมันมันพอดีอะไรเงี้ยเออ
คือละครนี่คือยังใช่ไหมหรือว่าตัดไปก่อน
คือละครมันถ่ายนานอะเนาะค่ะแล้วก็มันคิวมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เหมือนคิวหนังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ติดติดใจหนังค่ะ
อืม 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 อืม
อ่า
เจ้าอัดอืม
มันลงล็อกกับชีวิตเราที่สุด
ใช่
อืม
ความห่วงลูกด้วยแหละ
ก็ด้วยด้วยค่ะก็ลูกก็ ก็เป็น priority นะเป็นอันดับหนึ่งของเรา
อืม อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ คุณแม่เพิ่งบินกลับมาไม่นานนี้ อ่ะ ไปเดินคานมา
เป็นกลับมาจากไหนอ๋อจากคานอ๋อ
ค่ะ
จำไม่ได้
ขอย้อนไปหน่อยอะ
<laughs> เออ ย้อนไปนิดนึง
เออ
คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
กับการกลับไปอีกหนึ่งครั้ง
ก็ดีค่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปหลายปีละค่ะ
อืมอืม หลายๆคนก็ยังแบบกรี๊ดกราดกันอยู่กับการ
รอบนี้
ค่ะก็ขอบคุณที่ยังยังติดตามค่ะ
แบบเดินพรมแดง
รอบนี้มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมพี่ชม
เหนื่อยเพราะเราแก่แล้ว
<laughs>
ตอนนี้เลย
ไม่ก่อนหน้านี้เราก็อุ้มน้อง
ใช
เออ
ในท้องก็ไป
่
ท้องเดินมา
มาแล้ว
ใช
แล้วนะ
แต่รอบนี้มันเหนื่อย่ขึ้นกว่าเดิมยังไง
ก็เหนื่อยแหละค่ะก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยทุกๆครั้งอะค่ะแต่ว่าคราวนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราคงสบายตัวนะเราแบบว่าเออ น่าจะคล่องตัวไม่ได้เอาลูกไป
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าเออก็เหนื่อยเหนื่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแบบเหมือนในเวลาจำกัดที่เราไปเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ครั้งครั้งนี้เตรียมตัวนานไหมพี่ชม
ก็ เอ ก็ประมาณนึงนะคะก็ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเหมือนทุกๆปีที่แบบว่าเอ้ยเหมือนเรารู้ว่าจบปีนี้แล้วปีหน้าเราไปต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนมันเป็นปีแรกที่เรากลับไปหลังจากโควิดเพราะฉะนั้นมันก็ช่วงแรกมันก็จะมีความเอ้ยตกลงปีนี้เราเราเราจะไปไหมวะหรือเราจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวมันก็จะแบบว่ายึกยึกยักยักอะไรอย่างเงี้ย
กระชั้น กระชั้นชิดแบบว่า
ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับกระชั้นชิดมากแต่ว่าถ้าเทียบกับทุกปีก็อาจจะแบบว่า
full option มากกว่านี้
เออเวลาเตรียมตัวอาจจะน้อยน้อยกว่าทุกครั้งอะไรเงี้ย
อืมอย่างเรื่องลุคในแต่ละวันแฟนๆก็ค่อนข้างฮือฮาอะไรอย่างเงี้ย
มันรอ
ชมเลย
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบกระแสชื่นชม
ก็โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกกระแส
อืม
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 อ่ะอย่างชมอย่างชมอย่างชุดสุดท้ายชุดแดงที่เป็นดราม่าชมเห็นใช่ไหม
ก็เห็นค่ะเห็นค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเอ้ยที่เห็นตอน
ความรู้สึกเหรอคะก็อืมจะใช้คำรู้สึกว่าอะไรดีอะก็เมื่อเห็นภาพจากใน Getty ใช่ไหมคะคือปกติก็คือเวลาเดินเสร็จปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยภาพ Getty ก็จะออกละอะไรเงี้ยเราอยู่บนรถยังไม่ทันถึงโรงแรมเลยก็จะเห็นภาพ Getty แล้วเห็นเห็นภาพจาก Getty ก็ก็รู้แล้วว่ามัน
ไม่รอดใช่ไหม
มันไม่ดีใช่มันไม่ดีแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งทำให้เราก็ก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เราคิดไม่ถึงว่ามัน
อืม
มันจะออกมาเป็น
สามารถเกิดแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอย่าง
สิ่งที่เราชอบในชุดนั้นคืออะไรเลือกมาใส่ในวันนั้น
อืมก็จริงๆก็ชอบทุกอย่างนะคะก็ชอบทุกอย่างก็รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำเป็นเป็นอะไรที่ที่ใหม่อะไรเงี้ยก็คือชอบก็คือชอบอ่ะเออค่ะ
อืมอย่างพอมีกระแสในแง่ลบอะแม่ มันบั่นทอนเราไหม เพราะเราก็แบบตั้งใจที่จะไป ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจเลือกมาแล้วเลือก
อืมบั่นทอนไหมเหรอคะก็เอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบคือรูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดี
อืม
จบ
อืม
แค่นั้นก็คือยอมรับแล้วก็ move on อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าแบบว่าบั่นบั่นทอนเสียใจร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคงคงไม่ได้ขนาดนั้นเราแบบเราเราปูนนี้แล้ว <laughs> มันผ่านมาเยอะมากแล้วใช่
ไม่ว่าไม่ได้เตรียมใจมาก่อนหน้าเลยใช่ไหมว่าต้องมาเจออะไรอย่างนี้อะค่ะ
เจออะไรแบบนี้
ถามว่าไม่ได้เตรียมใจไหมก็ก็ไม่ได้คิดคือเราทำอะไรเรามองอะไรเป็น positive อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เราคงไม่ได้คิดว่าเพราะเราเราเราต้องมองทุกอย่างเป็นเป็นแง่บวกอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้แล้วถามว่ามันไม่ใช่ถามว่าอายุเท่านี้แล้วอยู่มาขนาดนี้ถามว่านี่เป็นแบบเอ่อเป็น negative เอ่อ feedback ครั้งแรกที่ชมเคยเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ก็ก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็คือแค่ก็แค่นั้นเอง
โจทย์ในการเลือกชุดมันยากไหมคะเพราะแบบเหมือนพอคนก็ตั้งตารอว่าเอาวันนี้จะปรากฏตัวในชุดอะไรยังไงแต่ละวันเลย
ค่ะยากไหมเหรอคะมันก็แน่นอนแหละมัน ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าอยากจะได้อะไรแล้วเราก็จะจิ้ม อ่าคือเบื้องหลังมันมีอะไรที่ที่คนไม่รู้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยการที่แบบว่าเอ่อดีไซเนอร์จะตอบรับเราหรือว่าการที่จะมีใคร มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราเราไม่ใช่รีฮันน่าเนาะที่จะแบบว่า
อยากได้อะไรก็ได้
มีคนเอาเป็นชุดเป็นร้อยเป็นพันมา
จะเอา
ได้
offer เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำเอ่อให้ดีที่สุดจากจาก choice จากเอ่อทรัพยากรที่ที่เราหาได้
ที่เรามี
อืม
ซึ่งเบื้องหลังของการที่หาแล้วก็ได้มาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบ
ก็ไม่ง่าย
เอ่อคนดูไม่มีทางรู้ว่ากว่ากว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในกระบวนการตัดสินใจอะไรเงี้ยแน่นอนแหละการการเห็นภาพจบแล้วก็ เอ่อ วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยมันง่ายกว่ามากๆกับการกับกระบวนการคิดการตัดสินใจของเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
แบบ
แต่เรา
เหมือนเหมือนกลายเป็นว่าแบบคนจะคาดหวังกับแม่ชมว่าทุกครั้งต้องแบบ
นี้ใน
perfect ต้องไม่มีที่ติ
อืม
ปัง
ก็เข้าใจอะค่ะก็เข้าเข้าใจว่าก็ก็มีความ เราเองก็อยากเราเองก็ไม่ได้อยากให้มันให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเราณวันที่ อยู่ด้วยกันกับทีมนะอะไรอย่างเงี้ยที่ลอง fitting ที่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็มันก็ดูสมบูรณ์แบบในแบบของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแง่แม่ชมอาจจะแบบแข็งแรงกับกับคำวิจารณ์
คอมเมนต์
ทีมเราล่ะ
เออจริงๆอยู่ด้วยกันก็ nature เดียวกันอ่าเพราะว่าทำงานด้วยกันมาใช่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะก็ก็
ก็คือสตรอง อืม
ก็ move on แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีอะไรให้ทำอีกเยอะ
อืม ครั้งหน้าเราต้องมีแผน A B C เตรียมรับมืออย่างนี้ไหมแม่
ก็คง ก็คงเหมือนเดิมก็คือตัดสินใจณเอ่อเขาเรียกอะไรนะ condition ของบริบทตอนนั้นณตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าณวันนั้นคือวันนั้นมันเป็นวันนั้นก็คือถ้าถามว่าย้อนกลับไปในบรรดา
ที่เรามี
choice ที่มี ก็คิดว่าก็ยังก็ยังเลือกก็ยังเลือกชุดนี้
ยังเลือก
ก็ยังเลือก
อยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ ก็เอ่อมีคำวิจารณ์ก็ไม่เป็นไร move on อ่าปีหน้าก็
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ ค่ะ
สวยใหม่
เอาใหม่ใช่
ไม่ยะไม่ปล่อยยันลงไปไปต่อ
อะไรนะคะ
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะถูกใจทุกคนทำเหมือนเดิมก็บอกว่าเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมคะทำแบบเอ่อทำแบบที่ชอบทำแบบที่ถนัดก็อ่ะไม่ออกจาก comfort zone อะไรเงี้ยเปลี่ยนก็ประหลาด
อ่า ตลาด
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะที่จะถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยเอาที่เอาที่เรา
สบายใจ
เออที่เราสบายใจ
อ่ะมีต่างที่ไปที่อิตาลีด้วยที่ของอิตาลีแฟนๆหวีดที่ถ่ายรูปคู่กับน้องพระเอกจีนอย่างอย่าง
อ๋อค่ะ
โอ้อย่างอย่าง
เป็นไงคะ
ค่ะ หล่อดี
เขาหล่อดีใช่ไหมคะ
หล่อดี
เขา
รี
ค่ะ
หล่อใช่ไหมคะแม่
รีวิวความหล่อให้แฟนๆฟังหน่อยสิ
เขาขาวเนาะ
โอ้
ขาวหล่อค่ะค่ะหล่อค่ะ
เออ
เป็นไงเห็นเห็นตอนแรกคือเด็กคนนี้หล่อจังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมเขาเขาเด็กใช่ไหมเขาแบบ
เขาเด็ก
เขาเด็กกว่าเขาเด็กกว่า
อ๋อเขาเด็กมากเลย
เขาเด็กเขาเด็กเขาเด็ก
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ก็หล่ออ่ะไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าเออหล่อเราก็ชอบตีอยู่แล้วไง
เอ
อ่
เออ
อก็จริง
า
เออเออ
เออก็จริง